ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว
กางแขนเอ้า
ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบก
โบกให้ถูกโบกให้ถูก
ซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 
เจ๊ เป็นขอทานเจ๊
ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอว
อ้าวนี่ผ้า
บิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด
ทั้งหลาย
บิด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  บิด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 
ท่านี้ทำแล้วเราจะลดได้นะครับเหมือนคุณครูหิม
ลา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 
อ่ะ ทำมือครับ
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูง
เดี๋ยว ยกยก
ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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 
ลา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 ยกมือขึ้น
ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก